ายดีสบายดีครมพี่น้องเบิร์ดสูงสุดเนานะไม่ว่าจะเป็นทางไทยทางละแมะต่างประเทศเนาะมืนอนี้ร้านสีภาพพรมพี่น้องมากใส่หนูเนาะมีงนะูรุ่นใหม่มูรุ่นใหม่ก็อ,ออกมาเนาะนีะ่เนาะแล้วก็แบบไหนเนาะงูโครงกานเองพอคนเหยีหยหนะ้เนาะไปตามเบิกกันเลยเนาะ จะเอาลูกก่อนจะเอาลูกเนาะไอพี่เนาะเพราะว่าบ้าไม่มีปองขาดเห้เอ้าปองขาแบันบบไม่ยังหอกเนาะมันโบสอดคุณสอดสีออกอืเปิดนับเนาะ กาสั่งุ่่บริสอนแปให้เขาเนาะปารคินะาษา่ปุ่บริษัแป้เนาะไม่ใช่มาใส่เงืเนไปคล้ายเนาะเมืออืนะ่นเนาะผาที่ตาม,มึงเหมืออื่น แววดมั้เนาะปลาเลกปลาเลกุดชุดที่พวกอยากขันต้นไทยด้วยมั้ก็จังบาล่ะ Come on,

ลงใส่กุ่มหยิบน้ำแตงจักว่าน้ำมันข่ายเรียวตาติดตามมึงตอนเช้าเรื่อยไปพี่น้องบายบายสบายดีสีทักพังแทะเลยพังแล้วเลยต่างประเทศเนาะมือนี้ร้านสีผ้ามายามงูเนาะที่มึงบ้านนียวทายแล้วแต่ว่าเขาบริยามเนาะเพราะมันขำ ปามือใหม่จะขียามเนาะไปไปเบิ่งกันเลยตอนนี้ก็ชีร่องยาต้นเนี่ยยานกับขามาตาเนาะตาม่งเนาะามันจะรีวเนาะ กมันคล้ายคือก็ีนาะพอดลายสักเรียกิัวเองว่านิรันร์เนาะแคนี้ยังมเปนเ้าองเนา 看了。 มาถืะเนาะพี่น <ย20> ้องใ่รายฉันเนี่ย ไา่ากมาไม่รีกินเงินเขาอย่ว่นี่ 잖아 뭔 뭐라 เอวร้ายเนาะไอเล็กเดียวมนันงูกันนี่จะสีสอนไปคลายเนาะย้ำเพชรหมูแล้วติดตามบึงเนาะตอนเพชรสีสอนวันนี้ก็ชีเอากุ้งไปขายเนาะพี่นมม้องเวลาสมพักน้ำเนาะเสียเไปขายติดตามเบิงึงเนาะเ่ามันจะขาดดืนน้อบ่เนาะไปไปเบิึงกันด้ย การล่องยางไปเนาะสิีขาวเที่ยงตัวเก่าเนาะที่ร้านขายบัตแดงเข้างวดนี่เนาะแล้วก็พักเนาะไปติดตามเบิ้งเนาะมันสิขาดต้วบอขาดด้วบอขาดกะเอามาเฮือนขึ้นเครื่องวัดนี่เนาะมาขาดท่องนึงบัตแดงกะเอามาเฮือนขึ้นแม่กะได้ตาไปเดี๋ยวเนาะ กินครับเค้าเนี่ยกาญจามษาโอเนาะ ของที่ออกมาคลายกันมีกุ้มทงหนึ่งเนาะหนึ่งตาสมพักสามทงเนาะกุ้งกระทงหาพักแล้วันได้รายเนาะไปย่างต่อเนาะเข้าเที้ยนกุ้งข้ารเอีกโล้ต้องงี้

ไงี้ได้ไย้มาสุสุปาอ้มีตะกุกสงคักเป็นยังสงครามาำทงฮะขายให้ฉิบหายาพกูฉุ่อน้ามึงว่าหนึ่งกูทาไปกินมบ่มียังปวดเป็นเอียงได้ตีนเยียน้ำเอ้าดื่ม ตอนนี้ก็ค่ายขาแต่นอกกุ้งเนาะคายข้าวเดียกกุ้งนี่อะไรคายสมพักตอนเนาะน้อยน้อยซื้อว่าสมพัก โปจ้กอีเมล,ลเราเหตน่าจะคอยมาขายขปจ้กดอกชมพักกินนี่แหละชมพักบัวนี่อะรพักบวพักบัวใช่คั phát bên cục không ạ? Ừ, nó là phận phát bụa Nó là phận đâu Mà giờ ăn nó phát cả, đang kinh phát bụa Này, này Chắc đấy Hãy được มาจ้ากี่แค่คายหลังบ้านนี่เอบ่ยวไปเอามาขายอย่างต่ขอขบุญมาสมพัก ยาชีร็อกไปขึอนอุไซเนาะเอย้ยผัดไซผัดไซใส่คำมันน,นี่เนาะนั่งไปคุนขาวารสื่ตอนนี้กน็น้องมาไก่บเสียงก็เัื่อานเะขาเลยเนาะนันผัดไซเนาะผัดไซเสือว่าสมพักสมพักสมพัก สุมพักกาดนี่เด้เข้าไปมืออะอรอ่ะไม่ขนขาทางง่ายหรอเออมันขายสมพักก็ไปเลยทั้งนี่กระส่วนพัก,กไต็คือก,กันเนาะเขากระปุกคือกันเนาะเงินพอวันครับเนี้ยก็ไปกัดไปออกก่างนึงดิอ๋ออือ もうみんないいおばあ。こうこうこう คลายชมพักโอ้ยทงสองพันสามทงค่ะนียังขาแขโอ้ยเยอ้มากอือผ้าอื่นพากานเขามาากันก็กลาวว่าการนำอือมันเป็นเสอาหนุ่ สมพักแมววันรันแมววันครับเนเอาเนาะทองนึงเอาท้องหนึงนะ ตอนนี้เือนดุตอนนี้เือนเป็นเองเนาะเ่าถามเือนโอ้มานะคันถือว่าสมพัรทังสองพันพักกาศนี่แหละ นี่สองทองนี่ขอดได้เจ้าเด้สามพัดน,นี่เนี่ยมาเสื้อละห่ะเช็ดยังไงหอมจังโอ้มาสิปูปพักเนาะเงไป ซื้อว่าชมพักชมพักเห็นเนาะขาวสิบปูพักฮะก็มองยุ่งเนี้คือปั๊บมันฉีก้า ไปใส่กาแหแลปไประทงมันออใครอ้ยสามทงกะุงทงหนึ่งทงหาพันอ้ มาตัวนี also, ้ค <reveal again response> mm ือจังมางบกไปกสุนพกาดบริษสุัพบัวนะกุนน้อบัวเหนียวเมืดน้งนักดูแรงเหทม như con điều này, ừ. con cọp chay cọp chay như để đẩy bẹo mày phát muốn đi sùng phát bùa rồi โอ้โอยขอจมบท่ถล่มานี่ล่ารวยนี่ยขอจมบทถอนี่คันบ้านโอ้เขามาทมเพิ่งอะไรบ้านก็าอมดีคือยังนี่เนาะ หนนองเขาเนเขานยังคือก่าอยู่เนาะหมดท่านเลยซื้อีอีงจากดิเนาะอเไรก็ยังกคอยู่เนาะยังเลไปส่ามาอ้ยจิงกระดิาปลาเขาไว้เอาึ้น ่พีทสมพักพักชมสมพักพักชมเอว่าชิวแก้คิฮูจจังก็จังว่ามีแล้วทุ่งไถ่หรโอทุ่งโอันทุ่งช่องพาด้น เดยมาทักคุมันไม่ซางนะดันนี่หมดค่ะดันเลยจันดันหนูไทยหนูคนไทย Anting, ไม่น,น้องเรต่อเนื่องข้าปลูกบัตรสุยางเนาะที่ผมนี่อ๋อไอ้น้ำอีกสุยาเงินคลายสมพักตะกุบเนาะโมยังเกี่ยงกับนี่นี่กางสบายวันหนึ่งบรรยากาศดีกันได้ไปเมื่อวานสบายดีคลิป ใส่งูและเอาไปค้าหนีเรื่องอกิจบโรงเพียงทางนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราเป็นกำลังใจขนอเนเด้อร์ขนอเฮ็ดใหม่เราจำได้คุณเคยกับกล่องปันได้หรอกขายขาจึ้มเบิดเนาะบริกือนี่ขายขาจึ้มเบิด